มาแล้วครับพี่น้องวันนี้รอบค่ำนะครับเจ้าลูกค้าเราวันนี้นะครับ ฝึกซ้อมนะครับ จัดหนึ่งแต้มนะครับ น่าจะเป็น สองกุกนะครับ ตัวนี้สองกุกเสียงใหญ่นะครับ ได้ที่แผงทีวีนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เป็นขวัญใจเจ้าลูกคาดนะครับ กับอายุกรงก็ประมาณสองเดือนครึ่งนะครับ นกต่อตัวนี้นะครับ ต่อได้ที่ต้นมะขามนะครับผม ตัวนี้ ที่เด็ดเลยแหละครับ เรียกว่าที่เด็ดเลยครับ ต่อนกได้ทุกสไตล์นะครับ นี่กับพะเนียด รุ่นโควิดนะครับ อันนี้กั้นเหยี่ยวได้แล้วนะครับ ทียิบครับพี่น้อง อ่า นี่ครับหวานใจของเราครับน้องกีตาร์นะครับ อ่ากีตาร์กดไลค์หน่อย โอ้โห พรุ่งนี้จะต่ออีกไหมครับ
ต่ออีกครับ
อ่า ได้ตัวที่เด็ดเลยแหละครับ
ครับ
อยู่ตรงไหนลูก
อยู่ตรงบ้านเราครับ
แผงทีวีเหรอครับ
เห็นทีวีครับ
โอ้โห เก่งมากเลยลูก ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับ อ่านะครับ ขออนุญาตปิดคลิปในค่ำคืนนี้นะครับ ช่วงประมาณแดดโพเพนะครับ ตะวันจะรับขอบฟ้านะครับผม อ่า ฝากถึง เอฟ ซี อาจารย์เทพพิณทองทุกคนด้วยนะครับ ขอให้ต่อนกมีความสุขนะครับ เดี๋ยวขอเช็คดูเสียงนะครับ ถ้าเสียงดีก็ เก็บไว้นะครับ ถ้าเสียงไม่ชอบก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับผม สวัสดีครับ